แกเข้าใจหรือเปล่าอูจ้งหมิง
ระวังโต๊ะครับ
ทำนอกเหนือคำสั่งมันผิดนะ
กระทันหันผมก็เลยเอ่อ
หุบปากเลย
อ้าว
ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวเฮ้ย แกก็ทำไปแล้ว ฉันไม่มีแรงด่าแล้ว
ขนาดไม่มีแรงทุบโต๊ะแทบพังแล้วเนี่ย
พูดอะไร
โอ้เปล่าครับคือผมบอกว่าถ้าหากว่าชาขมที่ผมทำมันใช้ได้เนี่ยผมก็จะได้เข้าไปในร้านชาขมเขาและจับตาดูเจิ้นเซี่ยวซิงได้
แกต้มชาขมได้เหรอ
ก็พยายามน่าจะได้
ไม่ใช่พยายามจะต้องได้ด้วย ถ้าครั้งนี้ผิดพลาดอีกไม่รู้จะใช้ใครเข้าถึงเจิ้นเซี่ยวซิงแกก็ต้องมาเป็นสายตรวจแกเข้าใจไหมอู่จ้งหมิง
เข้าใจครับ เอ่อสารวัตรผมถามหน่อยสิผมพอจะมีตัวช่วยได้ไหมอะ
ตัวช่วยเหรอ ถ้ามีงบคงทำอะไรได้ดีกว่านี้ ช่วยเหลือตัวเองประหยัดงบ
อ้าว โอ้ยที่ผมช่วยหาข่าวนี่ไม่มีความหมายเลยสิ
พูดดังๆแล้วมองหน้าฉัน ไม่มีความหมายฉันใช้แกไปเป็นสายทำไม
ขอโทษครับ
อย่าว่าแรงน้ำใจนะ นี่เป็นฐานะใหม่ของแกเอาไปใช้
ขอบคุณครับ ไหนอุ้ย โอ้โหเกาเว่ยหมิง ชื่อในบ้านนอกบ้านนอก
สูงใหญ่สมตัวยังจะพูดอีก สมกับแกแล้ว ออกไป
ครับผม
才换来悔恨，就似一不留神，遗失今天抱紧，若然找。